สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวนะคะ ตัวพัดลมอุตสาหกรรมใบแดงนะคะ ขนาดนะคะเอ่อสิบนิ้วนะคะสิบนิ้วก็คือว่าใบพัดนะคะสิบนิ้วนะคะ ส่วนโครงนะคะ ก็จะอยู่ที่ ประมาณสิบสี่นิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีตะแกรงหน้านะคะ แล้วก็ ตะแกรงหลังนะคะ สามารถที่จะตั้งอยู่กับเอ่อบนโต๊ะได้นะคะ ใช้ไฟอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ ไฟบ้านธรรมดาเตอร์นะคะ เทียบเท่า หนึ่งทับแปด นะคะ
เราก็จะมาสาธิตการต่อไฟให้ดูนะคะ ตรงนี้นะคะสายไฟจะมีทั้งหมดสี่เส้นนะคะ เราจะต้องทำให้เป็นสองเส้นนะคะ คือพันให้เป็นน้ำตาลกับขาวหนึ่งเส้น แล้วก็พันให้เป็นน้ำขาว น้ำตาลกับขาวอีกหนึ่งเส้น รวมทั้งหมดเป็นสองเส้นนะคะ
ต่อไฟไปเลยนะคะ ก็พันก่อน ต้องพันให้มันคู่กันก่อนนะคะ ตอนแรกมันจะมาแยกกันนะคะ แล้วก็พันคู่กัน คู่ยังไงก็ได้นะคะ ให้เป็นน้ำตาลคู่กับขาวนะคะ ตัวนี้เป็นการเป่า เห็นไหมคะว่า เป่าอย่างนี้นะ
จะเห็นว่าสายไฟนะคะมีสี่เส้นนะคะ เราจะต้องจับคู่ให้เหลือสองเส้นนะคะ โดยเราจะต้องจับคู่ให้เป็นน้ำตาลคู่กับขาว น้ำตาลคู่กับขาวให้เหลือสองเส้นนะคะ เอ่อ จะทำเป็นระบบไหนเนี่ย เราก็ ลอง จับให้เป็นน้ำตาลคู่กับขาว ให้เหลือสองเส้น แล้วถ้าเกิดว่ามันเป่าออกนะคะ แล้วเราต้องการให้ดูดเข้านะคะ แต่ให้ดูดออกนะคะ แล้วก็สลับสายเช่นเดียวกัน สลับสายใหม่นะคะ ให้เป็นน้ำตาลคู่กับขาวเส้นที่เส้นใหม่คู่กันใหม่นะคะ ก็จะได้เป็นระบบใหม่นะคะ พอสลับสายแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นระบบดูดออกนะคะ ตามคลิปที่เห็นนะคะ ก็จะดูดควันออกไปด้านหลังนะคะ
ก็วันนี้ก็จะมารีวิวตัวพัดลมอุตสาหกรรมใบแดงนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีขนาดตั้งแต่ สิบ นิ้ว สิบสอง นิ้ว สิบสี่ นิ้ว แล้วก็ สิบหก นิ้ว
ก็ถ้าลูกค้านะคะต้องการมอเตอร์ใหญ่กว่านี้นะคะ เพื่อให้เอ่อกำลังลมนะคะแรงกว่านี้นะคะ ก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ สอง สี่ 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 หก ห้า นะคะ หรือ ศูนย์ แปด สาม ห้า หก ห้า ห้า หก ห้า สาม นะคะ หรือจะไลน์มาที่ แอท sapchai นะคะ มีแอดด้วยนะคะ S A P C H A I นะคะ หรือจะ inbox มาสอบถามได้ที่ Facebook นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช sapchai นะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆมาด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ